การทางมันดีกว่านี้อยู่เขาไม่ได้ไถ
โอ้โห แม่ฝนมาไงอ่ะ
มอไซค์
อ๋อ
บ้านอยู่ใกล้ๆ
ครับ เข้าหมายต้องเอามอเตอร์ไซค์ถอยของเข้าไปครับ อันนี้มากับโปรโจ
หาเจอเสย
อะไร
หมาย
อ๋อ ไม่เคยมาเหรอ
ไม่เคย ไม่ได้มานานแล้วแถวนี้บอกว่า ก่อไฟไว้ มีตำแหน่งมาร์กจุดไว้อยู่ หา หลุมพี่ใครจะไปรู้ว่ามันจะมีหลุม เดินลงไปเนี่ยตรงนี้แหละ
เยอะ
เนี่ย
ระวังนะ
พี่เข้ารูนั้นเลย
ไหน
รูนี้
ทางเข้าไม้ อุ้ย มีตอด้วย
ฮะ เอ้ยนี่แหละจะ ล้วงมันก็ต้องอย่างนี้แหละผมก็พากันล้วงกันอย่างนี้ทุกคน636ก่อนสั้นๆผมคนละ
นี่ครับไม้ อะไรอ่ะว่าจะยกมาเปลี่ยนเหยื่อเนี่ย
อย่ายกอย่ายก
ไม่รู้กินตอนไหนครับว่าจะยกมาเปลี่ยนเหยื่อ
โดนแล้วนะครับ
อุ้ยเยอะ
สวยๆเลยครับ
มาได้ไงครับ
โชว์ผลงานเลยครับโชว์ผลงานเลยครับ
เปลี่ยนเหยื่อ เอานะครับ มาแล้วครับโอ้ยอ่ะ
โอ้
ได้สวยครับตัวนี้
ได้อีกแล้วครับ
ได้อีกแล้วครับ
ให้หน่อยส่งให้หน่อยส่งให้หน่อยย่อลงไปอีกย่อลงไปอีก ห้ามกดย่อลงไปถอยเธอเดินลงน้ำไปนิดนึงเดินลงน้ำนิดนึงให้คันมันทำงาน ดูตั้งองศาดีๆ เดี๋ยวผมแพนกล้องให้เดินไปเดิน
นี่นะครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้ย ดูแล้วครับกระโดดฮะ เอ้า ดูแล้วครับโอ้โห ดูแล้วครับ มาแล้วครับปลากระมังครับ สวัสดีครับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคน วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับจิมจากช่องจิมตกปลาพาเลาะ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ลำห้วยมุกนะครับ ที่แถวแถวสวนน้ำนะครับ วันนี้ผมก็มากับโปโจนะครับนี่ครับโปโจ ที่พาเข้าหมายครับ
สวัสดีครับ
เห็นไหมครับ โปโจก็แอบอยู่ตรงหลุมปลานะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ซึ่งเป็นห้วยธรรมชาติ
โดนแน่นอนครับวันนี้ผมบอกเลย
โปโจบอกว่ามีตัวแน่นอนโดนนะครับ โดนแน่นอนว่างั้นนะครับ confirm มา
ไม่โดนก็ กลับบ้านครับเดี๋ยวมาใหม่
<laughs> ไม่โดนก็วันหลังมาใหม่ โอเคนะครับตอนนี้
มาจนกว่าจะโดนนั่นแหละครับ
ผมก็ เซตอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ผมตกเป็นระยะ 3.6 นะครับ ตกแบบไม้ตายนะครับ ผมก็ลงไปแล้วไม้แรกนะครับ ไปดูกันเลยครับ ว่าจะมีตัวอะไรขึ้นมาวันนี้
มาเว้ยปลาขาว
ปลาขาวครับตัวแรก
อย่างน้อยก็มีปลาเข้ากล้องแล้ว ไม่เงาแล้วนะครับวันนี้
แล้วนะครับ
แม่ มานะครับปลาตัวแรกขังไว้ก่อน
นี่ครับ ตอนนี้นะครับผมก็ปรับเปลี่ยนมาตกเป็น2คันนะครับ คันเล็กก็จะเกี่ยวไส้เดือนนะครับเพื่อเก็บปลาเล็ก ส่วนคันใหญ่ก็จะตก เนื้อนิ่มนะครับตกปลาใหญ่ครับ ตอนนี้ก็คันเล็กก็เก็บปลาเล็กมาแล้วครับ1แต้ม มาลุ้นกันว่า
ปลาเล็กโดนปลาใหญ่ไม่เอาใช่ไหมครับ
<laughs> เอาเหมือนกันครับ วันนี้ก็ลมนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคเท่าไหร่ครับ ตกได้
อย่ายกอย่ายกอย่ายก
เอาเลย
บอกแล้วปลา
ว่าจะยกมาเปลี่ยนเหยื่อเนี่ย
อย่ายกอย่ายก
ผมไม่รู้กินตอนไหนครับว่าจะยกมาเปลี่ยนเหยื่อ
โดนแล้วนะครับ
อุ้ยเจ้า
สวยเลยครับ
มาได้ไงครับจะมาเปลี่ยนเหยื่อ
โชว์ผลงานเลยครับโชว์ผลงานเลยครับ
ปลาอะไรไม่รู้ครับเนี่ย
อันนี้จะเป็น
ปลาอะไรครับพี่โจโอเค
ถ้าแถวนี้เรียกปลาปากนะครับมันจะเป็นเหมือนตระกูลปลาตะเพียนนะครับแต่ครีบกระดงจะไม่เหมือนเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง
จะมีเยอะในแหล่งน้ำโขงนะครับแล้วก็ตามลำห้วย ไม่รู้ว่าภาคอื่นมีไหมครับแต่ว่าภาคกลางไม่ค่อยเห็น อาจจะมีแบบตามภาคเหนือภาคอีสานนะครับ
โอ้ยเขาจับยังไงครับ
สวยไหมล่ะสวยเลยล่ะ
โอ้ย ขอบคุณมากครับ โปรโจ
โอเค
ที่แนะนำหมายเด็ดๆ
ไอ้ต้องให้เครดิต โปรโฟนอีกทีนะครับก๋วยเตี๋ยว
<laughs> โปรฝนเลย
<laughs> เขาเป็นคนชี้เป้าให้ครับ
โอเคครับ ชี้เป้าให้ครับแล้วก็
โอเคสวยๆตัวหนึ่งครับ
โอเคครับ หมานๆครับ
ครับจิ้มหามุมกว้างวิทยายิ่งเด็ด
ขอบคุณครับ โอ้ย มันเยอะ
บ่อทรงบ่อทราย
ภาคกลางมันเยอะ <coughs> แถวอีสานนี่แหละคงไม่ค่อยมี
สุดแล้ว
เอาละครับ มาแล้วครับโอ้ย
โอ้
ได้สวยครับตัวนี้
ได้อีกแล้วครับ
ได้อีกแล้วครับ
ปลาทอดนี่
ปลาขาว
หาคนได้ปลาออกคลิปเด้ ไม่ได้เราต่อไปก่อน ปลาเราไม่ใช่ปลาเป้าหมาย
อุ้ย
หากำลังก็มา
โอ้ยโบจูครับโดนกระบังครับฮะ
หากำลังก็มา
แมนบัวคือตัวใหญ่เถอะวะ
พูดกำลัง ใช่พี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
จิ้ม เอ้ยเดี๋ยวผมไปเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
อุ้ยนวลจันทร์นวลจันทร์
รู้จักเหรอ
ใช่
หาแล้วจันก็มา
นวลจันทร์ขึ้นมาซุ่ม
นั่งย่อหน่อยนั่งส่งหน่อยค่อยๆประคอง คันเล็กเก็บยัง
ยัง
จิมโดนแล้วนะครับเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนยังไม่ขึ้นง่ายไม่เข้าประคองได้ค่อยๆส่งให้หน่อยส่งให้หน่อยส่งให้หน่อยย่อลงไปอีกย่อลงไปอีก ห้ามกดย่อลงไปถอยเธอเดินลงน้ำไปนิดนึงเดินลงน้ำนิดนึงให้คันมันทำงาน ดูตั้งองศาดีๆ เดี๋ยวผมแพนกล้องให้เล่นไปเล่นไป เล่นไปเล่นไป ค่อยๆมันยังไม่หมดเล่นให้มันหงายก่อน หงายแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อยู่เฉยอยู่เฉย เบี่ยงคันไปทางนั้นเบี่ยงคันทางนั้น นั่นสวย
มาเลยครับนวลจันทร์
เร็วกว่าที่คิดนะครับโอ้ยสองกว่าพี่แม่งอ้วนตับเลย
ไหนดู อะไรนะ
สอง อุ้ย
สวยๆเลยครับ
แล้ว อันนั้นเองอ่ะ โอ้ยอะไรครับเนี่ยมันต้องเป็นปลาผมสิ
อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ยตัวจู
โอ้ยเร็วกว่าที่คิดนะครับ
นี่ครับ โอ
จิมตกปลาพาเลาะ
้ยกินตกปลาพะเลาะครับ
โจปลาเล็กยังไม่มาเลยนะครับ
กับโจปลาเล็กครับวันนี้
เดี๋ยวคอยนวดไปก่อนช้าๆเลยเล่มงามผมไม่เร่ง
นี่ครับ โอ้ ยสวยๆนะครับเนี่ยหมายธรรมชาตินะครับ โอเคนะครับ ขอถ่ายภาพนิ่งก่อนครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูรอบบ่ายน่าจะเข้าอีกครับ นะครับปลาเล็กครับตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยไม่เล็กครับ ไม่เล็กครับอุ้ย
โอ้ยปลาไส้โคตรใหญ่เลย
ปลาสร้อยใหญ่ครับ กินไส้เดือนครับตัวนี้
ดูไส้ใหญ่
ปลาสร้อยใหญ่
พี่ลองหลุดระวังหลุด
เต็มปากเลยไม่หลุด สวยครับโอเคครับตัวนี้
ไส้กระบอกด้วยใหญ่จริง
ไป
อ๋อได้ทอดแล้วเว้ยวันนี้
อันนี้ตก เก็บปลาเล็กครับระยะ24ใส่ไส้เดือนนะครับ
โอ้ยใหญ่ คือเคย
เอ้า ดูแล้วครับโอ้โห ดูแล้วครับ
เอ้ย
มาแล้วครับปลากระมังครับโอ้ยยกเลยแล้วกัน อึ๊บ กระมังตัวแรกของวันนี้นะครับ ตั้งแต่เที่ยงมานะครับเพิ่งได้ตัวแรกตอนนี้ก็ประมาณ3 โมงเย็นแล้วนะครับ บ่าย 3นี่ ไงครับใสสวยเลย
กำมัง
โอ้ยใสสวยเลยครับโอ้ย
อุ้ย รุด
หลุดครับใสสวย
ว้าย
โอ้ย
กำมังไหม
กำลังใหญ่อ่ะ
ไฟผมเลยเนาะ โอ้ยรีบดำเกิน
โอ้ย ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ ตัวใหญ่ ตัวแรกอ่ะ ตัวใหญ่น่ะ ใหญ่มากเลยอ่ะ
เลี้ยงปลาจริง
เอากินแล้วครับคุณผู้ชม โอ้ยได้แล้วครับ โอ้ปลาอะไรครับเนี่ยปลาหลาดครับ
ปลากระทิงปลากระทิง
ปลากระทิง ปลากระทิงครับปลากระทิงเล็ก วันนี้ได้แปลกนะครับ
ไฮไลท์วันนี้เลยนะ
โอ้ยหลุด
หลุด โดนใช่ไหม
โอ้ยโดน
โดนไหม
ขาด
ใช่เหรอ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้ดูครับ <coughs> มี ที่หน้าขาด
บอกแต่ผม
ขาดได้ไงวะโอ้หลังจากเมื่อกี้นี่ขาดครับ
เดี๋ยวรอหน่อยครับ
ชิงหน้า6 ปอนด์ขาดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น8 ปอนด์แล้วนะครับ มาดูกันว่า ตัวอะไรครับที่มากินเมื่อกี้ นี่นะครับเรียบร้อยครับ
โดน
เรียบร้อยโอ้ย เจอแล้วครับกระโดด
อย่าดำดิพี่จิม
นะ
อย่าดำดิตักตานผมบอกแล้ว
โอ้ อะไรวะ
พี่ไทยใหญ่เหรอ
ใช่
โคตรใหญ่เนาะ
เฮ้ยทำไมมันหลุด
แล้วสวิงไปไหนอะ
ฮะ
สวิงไปไหน
อยู่นี่กำลังจะจับนี่ไง
อุ้ยพี่เล่นโหดเกินปลายังไม่หมดเลยรีบดำนั่นเลย
โอ้ย
หลุดสองแล้วนี่
ตายแล้ว ขาดหลุดอะไรกันครับอะไรกันครับเนี่ย มีอาการครับ ถอนขึ้นมา
เดี๋ยววันหลังจะหามุมกล้องใหม่ก่อน ต้องซื้อร่มให้โทรศัพท์ด้วยนะ ร่มกระดาษเนาะ
นะครับทุนมีอาการแล้วครับ
สรุปแล้ววันนี้ เดี๋ยวปรากฏกับปลาขยงยังไม่มาเดี๋ยวมันก็มา เจอได้ปรากฏอยู่นี้ตัวเท่าแขนน่ะเกือบโล กินไอเจ็ด ไหลแบบนี้นะเต็มข้อเลยป๊อกใหญ่แน่นอนโอ้หัวเตียวสวิงตักขึ้นมาแม่งเอ้ยปรากฏ โอ้โห
นะครับ ผลงานปลารวมวันนี้นะครับ
ผมก็
กับโจปลาเล็กนะครับช่องโจปลาเล็ก
ไม่น้อยหน้านะครับ ผม
ดูครับ
มือกำมังอยู่แล้วได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค
นี่ครับ นี่โจ
เดี๋ยวให้ดูนะครับโคตรกำมัง
ปลาเล็กจริงๆครับ <laughs> ดูกำลังไซส์สวยเลยครับของโจ
โคตรใหญ่
กำลังล้วนครับ นี่ของผมก็มีแปลกๆเลยครับมีทุกปลา
ไม่ซ้ำชนิดเลย
กระทิงก็มีนะครับหนึ่งตัว
เหยื่อเขาดีจริง
ปลาปากก็มี
ปลาป่ามันจะเป็นตระกูลปลาตะเพียนนะครับตัวคล้ายๆปลาตะเพียนเลย ส่วนมากอยู่ในน้ำโขง
ดูปลากระมังโจครับ
นี่จะน่าจะเป็นใหญ่ที่สุดตั้งแต่ผมเคยได้มาแล้วครับ
นี่ครับ
ผมว่า
ตัวอุ้ย น่าจะมี5 ขีดครับตัวนี้
ใช่ครับ
กระมัง5 ขีด
เหลือเฟือครับตัวนี้กินได้ทั้งบ้าน คนละคำนะครับก็เลยได้ทั้งบ้าน
นี่ครับ
โอเค ใจเย็นพี่ยังไม่ได้ลาบเลย
นี่ครับนนจันทร์ครับ ฝากติดตาม ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องโจปลาเล็กด้วยนะครับ ช่องจิมตกปลาพาเลาะด้วยกันครับวันนี้มาจับมือกันนะครับ
ครับผม แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าเราจะไปตกที่ไหนต่อ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ